สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะ
สวัสดีครับพี่น้องครับผม
ค่ะมื้อนี้ก็มาพบกับน้ำเชียกับเก่ามาเชียวันที่
สิบครับผม
12 พฤษภาคม 67นะคะท่านผู้ชม
ครับ
พี่น้องจำเซียนเก่าของน้ำเชียได้บ่ค่ะพ่อสมรมุกดาหาร
สายบน
ซ้ายบนซ้ายบนอย่างเดียวที่ FC ที่ชื่นชอบในการวิเคราะห์ตัวเลขของพอแล้วเพิ่นก็เดินดีพร้อม
ครับ
ค่ะเอาบ่แม่นว่าเขาทุกงวดนะค่ะท่านผู้ชม เดินดีแล้วก็ถ้ามันหลุดจังสีเพิ่นจะหยุดเพิ่นจะเบรกไว้ก่อนค่ะท่านผู้ชมค่ะพ่อสมรนี่ เลขเพิ่นสิเป็นเลขปักหลักเด้อค่ะ
ครับ
ปักหลักสิบและหลักหน่วยค่ะ บนค่ะอ่าเพิ่นจะเอาเลขที่ว่าคือพอเจริญศิลป์เลยเนาะ
ครับผม
ค่ะ ถ้าออกกลับก็คือไม่ถูกค่ะท่านผู้ชม
แม่น
ค่ะ พอเพิ่นว่าอ่าเลขมันเดินดีแล้วน้ำเชี่ยเพิ่นก็กลับขึ้นมาหาน้ำเชี่ยเด้อค่ะ FC จำได้อยู่ดอกเนาะค่ะ แฟนคลับของน้ำเชี่ยอ่าตั้งแต่โดนๆก็มีค่ะท่านผู้ชมค่ะ
ครับ
ขอบพระคุณหลาย ๆ ที่เพิ่นบ่ถิ่มบ่ป๋าเนาะ
ครับผม
ค่ะน้ำเชี่ยก็อยากให้เพิ่นถูกทุกงวดทุกงวดค่ะท่านผู้ชมค่ะเอ่อพ่อสมรมุกดาหารค่ะ เอาก่อนอื่นจะไปรับชมรับฟังตัวเลขของพอสมรมุกดาหารน้ำเชี่ยกะขอขอบพระคุณพอที่พอคิดฮอดเนาะ
ครับผม
ค่ะ ปากหลักสิบและหลักหน่วยเพิ่นว่ามันเดินดีค่ะ ไปฟังพอกันเลยเด้อค่ะ พอสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ครับพ่อสวัสดีครับผม
ค่ะ
ครับสวัสดีครับ
เป็นไงพ่ออันห่างหายไปหลายเดือนมากเลยพ่อค่ะ
มันเดี๋ยวว่ามันยากน้ำการติดต่อนี่แหละ
โอ้ค่ะ
ครับ
โทรศัพท์ร้านเอาไปเล่นพ่อว่ะ <laughs> ค่ะ อันแรงบ่พ่ออยู่พุ่น
เรื่องเยอะเหรอมันฝนยังบ่ทันตกอยู่
ค่ะฮ้อนคักบ่พ่อ
ป้ากับห้องอยู่
ค่ะ
ครับ
อากาศร้อนคือทางอุดรบ่พ่อ
ห่อนคือกันนี่ล่ะ
โอ
ฮ้อน้ห่อน
มุกดาหารดิ
มื้อนี้อั่นท่านได้ไปไสร้อนคักแล้วพ่อ
แม่นี่ดอก
ค่ะ เอาพ่อว่าจั่งใดก็เลขเฮาเอ่อสายบนเนาะพ่อเนาะ
ครับ
ค่ะ แต่แต่ปีนี้มาเป็นจั่งใดก็พ่อ
เพราะว่าช่วงตั้งแต่17มกราลักสิบนอนมากับลักหน่วยนอนมามันมีเข้าคู่กันมาเรื่อยๆ
โอ
โอ้
้
หลักสิบหลักหน่วย
อาจารย์ปักหลักเด้อค่ะท่านผู้ชมพ่อ
นอนมา
ตอนนี้มันมา มัน มันมาลักสิบนี่มันมาหยุดอยู่ตอนออกแปดหนึ่งนี่แต่ลักหน่วยอีกเดือนคือเก่า
อืมหลักสิบมันหยุด
หลังจากออกแปดหนึ่งเลยก็ออกเก้าแปดกับลักสิบเดือนคือเก่า
อื
ครับ
ม
มาออกหนึ่งหกก็เดินคือเขา
ค่ะ
พอมันเป็นลักเลขแบบ บวกเลขออกมานั้นถ้ามันออกขี้กับลักสิบอีกขี้รถนะ
ค่ะ
ถ้าได้เลขบวกออกมาได้เลขคู่ลักสิบจะเป็นเลขคู่รถ
โอ้
แต่แต่มันจะเป็นตัวใดเท่านั้นนะ
แบบนี้ถึกใจ FC
ครับ
ค่ะ อืม พ่อน้ำเชี่ยขอย้อนจักสามงวดได้พ่อ
สามงวดบ่
อาจ้าอันสามงวดเอาแต่งแต่อันเอ่อหนึ่งเมษาก็ได้พ่อหนึ่งเมษาฮอดสองพฤษภาพ่อ
หนึ่ง บ่บ่ได้เขียนตอนมัน ตอนตอนเดือนไว้ซ้ำแต่ว่าเขียนเรียงลงมาอยู่
อืม ขอขอหลักกัน
ย้อนขึ้นไปก็ได้พ่อ
หลัก เอ่อหลักสิบกับหลักหน่วยเอ่อย้อนขึ้นไปคือคือเดือนเมษาออกหยังฮึ
เดือนเมษาออกยังออก
พอย้อนขึ้นไปงวดว่าหันก็ได้แล้วกัน ถ้าไปเรื่อยๆครับผม
เออพอย้อนหลังขึ้นงวดวันที่สองพฤษภาก็ได้พ่อ
ครับผม
โอ้ยของพฤษภาออกหนึ่งหนึ่งหกพันบอก
ครับผม
จ้า
มันเลขเลขหลักสิบมันบวกกันมาได้เลขหาได้เลขขี้นะ
ค่ะ
ครับผม
มันสิมันจะมีหนึ่งสามหาเจ็ดเก้า
หนึ่งสามห้าเจ็ดเก้า
มันออกหนึ่งหก
ครับ
ค่ะ อันอันนี้ อันนี้หลักสิบบ่
หลักสิบ
หลักหน่วยเฮาที่เหลือแม่นบ่
ลักลักหน่วยนี่ ตอนมันออก ออกเก้าแปดนี่บวกกันได้ ได้หกบวกกันได้หกมันจะเป็นหกเลยก็ลดลงมายังเป็นห้าเลยก็เป็นเจ็ดเป็นแปดนะ
ครับ
มันก็ออกหนึ่งหก
ไอ้หลักหลักหน่วยหลักหน่วยงวดหนึ่งหกได้ยังก็พอ
งวดหนึ่งหกเนี่ยมันมีห้าหกเจ็ดแปด
ห้าหกเจ็ดแปดครับผม
อืม อันนี้เฮาได้งวดหนึ่งแล้ว
อืมหลักหน่วยพอจะมีสี่ตัว
ครับ
โอ้
ครับผม
เอาพ่อวันนี้สิบสิบหกเด้อพ่อวันนี้สิบหกเมษา
ครับยับขึ้นไป
สิบหกสิบหกเมษาเนี่ยมันแปดหนึ่งกับเก้าศูนย์มันมันออกเนอะ
ครับผมมันเจ็ดเก่าผม
แปด แปดหนึ่งกับเก้าศูนย์นี่มันออกเนี่ยมันสิ
แปดหนึ่ง
ได้หกเจ็ดแปดเก้าหลักหน่วย มันออกเก้าแปด
หกเจ็ดแปดเก้า
มันออกเก้าแปดหลักหน่วยนี่
ครับ
นั่นนี่ก่อนแปดหนึ่งมันออกสองหกกับเจ็ดแปดมันก็ได้แปดเก้าศูนย์หนึ่งมันออกแปดหนึ่ง
งวดออกห้าเก้าแปดเจ็ดเก้าพอว่างันเลขบนเนาะเลขบนอย่างเดียวครับผม
อืม
แต่ว่าแต่ว่าหลักสิบหลักสิบหลุดที่พองวดวันนั้นที่
ลักลักสิบนี่งวดงวดงวดมันหลุดผมซื้อหลายๆ ผมบวกเลขมาได้เลขเจ็ดได้เลขขี้แต่มันออกเลขคู่เป็นแปดออกแปดหนึ่งอะนะ
โอ้เลขงวดงวดที่ออกสี่แปดหนึ่ง
อืม
ครับครับตัวนี้แหละหลุด
ครับผม
มันออกสองหกแต่มันออกสี่
อ๋อหลุด
ตัวตัวนี้บ่หลุด
แปดหนึ่งของผม
ตัวนี้บ่หลุดหลุดงวดวัน
บวกกันได้เจ็ดได้เลขขี้เห็นออกเลขคู่
ครับ
แล้วก็มามาเข่าอีกตัวมากกับเข่าจากแปดหนึ่งมากกับเข่าเก้าแปด
หลุดแต่หนึ่งเมษาครับผม
จากเก้าแปดกับเข่า
อืมเพิ่นหลุดหนึ่งเมษา
ครับผมหลุดหนึ่งเมษางวดเดียวหลักสิบอย่างเดียวแต่ว่าหลักหน่วยยังเดินอยู่
อืม อืม
ครับ
ผมเดินเพราะมันเดินคู่กันมาตลอด ผมจะซื้อยี่สิบตัวทุกงวดเดี๋ยวค่อยตัดเอาทีหลังอะนะ
โอ้เพิ่นสิตัด
โอ้
เพิ่นมีตัดให้พร้อม
ชุดเต็ม
ชุดเตรียมนี่แล้วแล้วก็ ผมเรียนผมจะเรียนยี่สิบคู่ไปเลย
โอ้
ส่วนมากนี่
แล้วก็มาตัด
ส่วนมากเป็นเลขบ่กลับบ่พอ
มาตัดทีหลัง เหรอ
ส่วนมากจะเป็นเลขบ่กลับบ่ครับผม
บอกมันมันเป็นของไปของมันอยู่นะ
อืมตรงอย่างเดียว
โอ้ เพิ่นเพิ่นก็บอกว่าเลขออก481น่ะเพิ่นหลุดหลัก
หลักสิบ
หลักสิบ
ครับผม
เอากะซั้นเราก็เอาแต่วันที่16กับวันที่สองเนาะ
ครับผม
ค่ะเอ่ออันนี้อันนี้เจ้าได้แล้วบ่นี่
อันพ่ออันลูกทวนวันที่สิบหกเนี่ยเลขขี่มีตัวใดแน่วะครับผม
สิบสิบสิบหกงวดงวดงวดที่มานี่เนาะ
บ่งวดอันออกห้าเก้าแปดงวดที่ย้อนไปว่าหันนะครับ
โอ้หาหาหาเก้าแปดนี่ บวกแล้วได้หาหนึ่งสามหาเจ็ดเก้าเลขหลักสิบ
อ๋อ
หนึ่งสามห้าเจ็ดเก้า
จังได้เพิ่นก็ยืนเลขขี่อยู่แล้วครับผม
อืม เอาบาดนี้พ่องวดนี้บาดนี้
งวดนี้
จ้า
บวกกันแล้วได้เลขเก้าเลขขี้หนึ่งสามหาเจ็ดเก้าหลักสิบ
หนึ่งสามห้าเจ็ดเก้าหลักสิบ
ครับ หลักสิบเป็นเลขคี่
ค่ะ หลักหน่วยพ่อบาดนี้
หลักหน่วยบวกกันแล้วได้สองกับสองสามสี่ถอยหนึ่งหนึ่งสองสามนั่นละผลท้ายคือหนึ่งสองสาม
สอง
หนึ่งสองสามดีป่ะ
หนึ่งสองสามสี่
หนึ่งสองสามสี่
โอเคครับผม
ประกบคู่เลยเก่ามาเชียร์เดี๋ยวพอ อันอีกอีกจักสองสามมือหรือว่าวันที่สิบสี่สิบห้าพอตัดให้น้ำเชียร์ได้บ่พ่อ
ครับได้ได้
วันนี้หนึ่งหนึ่งบ่
ประกบหมดเลยนะพ่อนะหนึ่งหนึ่ง
ครับ
หนึ่งสองหนึ่งสามหนึ่งสี่
อืม
สามหนึ่งสามสองสามสามสามสี่ห้าหนึ่งห้าสองห้าสามห้าสี่เจ็ดหนึ่งเจ็ดสองเจ็ดสามเจ็ดสี่เก้าหนึ่งเก้าสองเก้าสามเก้าสี่
ทั้งหมดจะคู่
ยี่สิบคู่ไม่ต้องกลับครับผม แต่ว่าพอสิมาตัดให้อยู่ ครับ
พ่อตามปกติที่พ่ออั่นเฮ็ดไว้จั่งซี้แล้วบัดนี้พอมาตัดนี่ มันสิเหลือจักโตพ่อ
ให้ตัดออกลักลักตัดเอาออกคักละสิบมันสิเหลือตัวเดียวลักหน่วยสิเหลือตัวเดียวนะบางเทื่อเหลือสองหลักหน่วย
โอ้
อู้จากสมมุติว่าจากยี่สิบคู่นี่ เอ่อสิเหลือจักคู่ดีพ่อลองเว้าให้ FC ฟังจักหน่อยแหน่พ่อแต่แต่ที่ผ่านมาค่ะ
ประมาณสองหลักหน่วยหลักสิบที่ยืนตัวเดียวตลอด
ประมาณสองตัว
สองหลักหน่วย
ประมาณสองคู่เอาง่ายๆสองคู่ล่ะ
สองคู่ หลักสิบสิได้ตัวเดียว
ป๊าด
หลักหน่วยได้สองตัวนี่ว่างมาให้พอตัดวันที่สิบห้าที่ครับผม
อืมเรียกว่าต้องกลับดินี่
ก็ต้องกลับ
จักสิบหาได้บ่พ่อ
สิบห้าสิบห้าต้องเป็นตอนเที่ยงเนี่ยเพราะว่าผมสิพาหลานขี่รถเราไปนอนนี่ก็เอามาเอากลับมานอนนะจัง
ค่ะ
ล้านหน่อย
ได้
ได้ได้พ่อน้ำเชี่ยทาค่ะ
ครับ
ค่ะ
ครับ
หรือว่าสิบสี่ไก่เข้ามาจักหน่อยก็ได้สิบสี่สิบห้าก็ได้เด้อพ่อ
ครับแต่ว่าให้เป็นตอนเที่ยงอะนะเพราะเพราะว่าหลานสิรับพอดีตอนเที่ยง
ได้ได้ค่ะพ่อหนูถาค่ะ เอาเอ่อเลขล่างบ่มีแม่นบ่พ่อ
ล่างเลขล่างนี่ที่ผมเบิ่งน้ำเชี่ยลงมันนั้น ว่าคุณนึกว่ามีเลขแปดท้ายแปดอะของของผู้ใดก็ ผมเบิ่งว่านมันก่อนนี่ดอก
ไทย หมู่บ้านนี่บ่พ่อเพิ่นให้วิ่งแปดตัวเดียว
ครับ ผมผมว่าแปดนี่นาที่อยู่หลักหน่วยล่าง
โอ้เพิ่นมาใหม่
คาดว่า
โอ้ อันน้ำเชี่ยขอถามแหน่พ่ออันเพราะว่าพ่อเพิ่นเป็นสายบนเนาะพี่น้อง อัน เอ่อล่างนี่เป็นจั่งใดพ่อปีนี้
ล่างผมช่วงเขาช่วงเขางวดนี้ถ้ามันเขาก็เป็นสามแปดนั่นละถ้าของเขาเขาแปดเป็นสามแปด
อืม
อืมเพราะว่าเพิ่นเพิ่นเพิ่นบ่มักล่าง
พอมัก อืม
แต่เพิ่นก็เฮ็ดอยู่ค่ะท่านผู้ชมมีเข้ามีหลุด
อืม มีเขาไม่รู้
เพราะว่าสูตรสูตรล่างนี่ มันมีอยู่แต่ว่า มันมันมันใส่หลายอย่างอะนะแต่ว่าผมมันเนี่ยหลังไม่ผมจะบอกกันน้ำเสียรอบนาไปละ
โอ้ได้ได้ค่ะพ่อ
มันมีสูตรเฮ็ดอยู่
ค่ะ
แต่มันถือมันถือมาหลักสิบมันถือมานี่มันมันหางวดบ่หลักขีด
อืมหลักสิบล่าง
แต่งวดนี้คิดว่าสิขี้อีกแล้วหลักสิบล่างเลยล่ะ
เอาฝากหลักสิบล่างขี้เด้องวดนี้ค่ะ
วากหลักสิบล่าง
ขี้
ขี้
ถ้าแปดเข้ามาจะเป็นสามแปดมักสามอยู่
อืม พอมักสามเลยครับผม
ก็สามแปดถ้าแปดเพิ่นมาเนาะถ้าแปดพี่สาวชัยภูมิมา
อ่า ชัยภูมิ ครับ
เออผู้นี้เนี่ยผมเบิ่งวันก่อนนี่
ค่ะ
เพิ่นได้แปดเนาะ
ก็มาเชียร์เพิ่นว่าพอว่าเอ่องวดนี้ล่างสิเป็นขี้สิมีตัวใด
มีมีหมดเลยว่าพอหนึ่งสามห้าเจ็ดเก้าได้ป่ะครับผมขีน
ครับ
หนึ่งสามห้าเจ็ดเก้า
ครับ เป็นกี่
ตัวนี้ละเลขตัวนี้มันถึงมาสี่หางวดขี้กันบางเทื่อมันก็ผิดงวดนี้ก็เป็นนะ
อืม
มันถึงยาวมาหลายงวดแล้วหรอก
อันนี้เพิ่นฝากมาเลยครับผมต่อแถมให้
ค่ะ
แต่ว่าสายบนนี้ พอแน่นอยู่แล้วครับผม
ค่ะ เอาพ่อวันนี้น้ำเชี่ยกะสิถาพ่ออีกเที่ยนึงเด้อพ่อ
ครับ
ค่ะ ขอบพระคุณพ่อหลายๆเด้อพ่อที่ยังคิดฮอดน้ำเชี่ยอยู่
ครับ
ครับครับ
อยู่ดีไม่แห้งครับพ่อ
ค่ะอยู่ดีไม่แห้งพ่อสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
โอ้ค่ะท่านผู้ชมมาเบิ่งกันเนาะ
ครับผม
ค่ะ เอ่อเพิ่นให้ย้อนเบิ่งงวดวันที่หนึ่งเมษาเพิ่นหลุดหลัก
รักไอ้
สิบบ่
รักสิบ
ค่ะ
แค่นั้นเองครับพี่น้องนั่นๆก็เดินยาวครับ
เดิน ค่ะงวดหนึ่งแปดเนาะ
ครับ
ก็เลยเอาแค่นี้ให้พี่น้องเบิ่งค่ะอ่าเลขบ่แม่น10โตวเดิพี่น้องเบิ่งดีๆเด้อค่ะ คือจังงวดนี้ก็ส้นเก่าจังซี่เนาะ10 หน่วยนะ
ครับ แม่น
ค่ะ ชนกัน10หน่วย ก็จะบ่มีประมาณ3โตวบ่หึเนาะ
ครับ แต่ว่าก็เป็นเลขปักหลักครับผม
แม่นเลขบ่ต้องกลับ
แม่น
ค่ะ ของเพิ่นสิเป็นแบบนี้ล่ะค่ะ เทียบพี่ถ้าพี่น้องตามมาค่ะ อ่า นี่ค่ะ เดี๋ยวพอนนทบุรีเบิ่งนี่เพิ่นจะวิเคราะห์อีกค่ะ พ่อสมรนี่ก็วิเคราะห์เก่งค่ะท่านผู้ชมค่ะเอ่อโอ้เซียนมีแต่ผู้คักๆเด้เก่งๆเนาะ
ครับ ครับผม
ค่ะ นี่จังซี่ก็ชนกันอยู่ดีก็มาเชียร์ชนกันหาเนาะอันนี้ ชนกันเจ็ดจังซี่
ครับ
อันนี้เห็นบ่บานี้นี่มิมาเบิ่งงวดนี่ค่ะท่านผู้ชม ชนกันสองเอ้ยขอโทษค่ะ ชนกันหนึ่ง
ชนสาม
ชนสามนั่น ค่ะ เอามาเบิ่งตัวใหญ่ๆค่ะ ชุดเต็มไปเลยเนาะ
ครับ ชุดเต็มไปก่อน
ค่ะ ชุดเต็มค่ะท่านผู้ชม เดี๋ยวเพิ่นจะมาตัดให้เหลือคู่สองคู่ค่ะ คู่สองคู่ค่ะท่านผู้ชม
ครับ
ค่ะ เอาแคปหน้าจอเด้อค่ะ หรือว่าพี่น้องอยากแคปภาพร่วมก็แคปได้ค่ะ เอาแคปหน้าจอค่ะท่านผู้ชมสิบเป็นสิบหน่วยเป็นหน่วยค่ะ
ครับ
อ่าชุดเต็มเพิ่นก็จะได้หนึ่งหนึ่งหนึ่งสองหนึ่งสามหนึ่งสี่สามหนึ่งสามสองสามสามสามสี่ห้าหนึ่งห้าสองห้าสามห้าสี่เจ็ดหนึ่งเจ็ดสองเจ็ดสามเจ็ดสี่เก้าหนึ่งเก้าสองเก้าสามและเก้าสี่ค่ะท่านผู้ชมอ่าสี่คู่อยู่ในนี่ไปไปส้นกันกับสำนักที่เพิ่นเคยเข้าหนึ่งเจ็ดพร้อมค่ะท่านผู้ชม แต่ว่าเพิ่นเป็นสายบนเลขเด่น
ครับ
เดี๋ยวน้ำเชี่ยจะมาสรุปให้พี่น้องเบิ่งอีกเทื่อหนึ่งค่ะ
ครับ
เอ่อบ่แน่เพราะว่าเพิ่นก็บ่ค่อยไปล่างอะนะงวดบ่หันนั่นค่ะ อยู่ในนี่ชนกันสี่คู่เลยค่ะ เดี๋ยวพ่อสมรเพิ่นจะมาตัดให้อีกค่ะ แคปหน้าจอค่ะยี่สิบคู่เด้อค่ะท่านผู้ชมเลขไม่ต้องกลับค่ะ
ครับ
เอาเพิ่นแถมมาอีกเนาะค่ะ เลขหลักสิบล่างหนึ่งสามห้าเจ็ดเก้าเป็นเลข
ขี้
ขี้ เลขหลักสิบล่างขี้อืมค่ะ เพิ่นให้คู่เดียว คักบ่ค่ะท่านผู้ชม วัดใจไปเลยสามแปดเม็ดเดียว ถูกก็ถูกไม่ถูกก็ไม่ถูกเนาะ
ครับ
ค่ะ พี่น้องมักแบบนี้ค่ะท่านผู้ชม ระวังแถวนี้กอดกันค่ะ แคปหน้าจอเลยค่ะ เอาค่ะท่านผู้ชมก็ได้เห็นกันแล้วเนาะ
ครับผม
ค่ะยี่สิบคู่เก่ามาเชียร์
แมนอันนี้ชุดเต็ม
ค่ะยี่สิบคู่ไม่ต้องกลับค่ะเอ่อพี่น้องก็เคยเห็นผลงานของพอเพราะว่าพ่อสมรนี่เพิ่นเป็นเลขปักหลักหลักสิบกับหลักหน่วยค่ะ หลักสิบกับหลักหน่วย เพิ่นเป็นสายบนเด้อค่ะ ที่ FC ที่อ่าติดตามแต่สมัยก่อนเนาะ
ครับ
ค่ะเอ่อพอเพิ่นก็กลับขึ้นมาอีกค่ะ เพิ่นบ่ค่อยถนัดลาง แต่เพิ่นก็มีแอบเฮ็ดบ้างค่ะท่านผู้ชมเพิ่นบอกให้ฟังหลังไมค์เนาะ
ครับ
ค่ะเอ่อใกล้มื้อน้ำเชี่ยขอวันที่14 เดี๋ยว 14 กับ 15นี่ล่ะค่ะท่านผู้ชม อันก็คือเพิ่นบอกให้ฟังหั่นล่ะค่ะเพิ่นยากค่ะ เอาจังไดก็มาเบิ่งกันอีกเที่ยหนึงเนาะเพิ่นสิตัดให้อู้เหลือคู่สองคู่เนาะ
ครับ อ่าเล็ดสองคูเต็มที่ครับผม
ปาดค่ะท่านผู้ชม เอาสำหรับคลิปนี้พอกันคลิปหน้าอยู่ดีมีแห้งสุขุสุขคนสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ